ภารกิจ สี่ แชมป์ยังอยู่ในเส้นทาง ขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะครับ ที่ภารกิจ ห้า กำปั้นของเราเข้าเป้าเป็นวันที่ สอง แถมหลายๆคนเนี่ยยังได้รับเสื้อในกิจกรรมของ สี่สามสาม ด้วยนะครับ เพียงแค่ทายผลคู่ ห้า กำปั้น เมื่อวานนี้ทีมรักของเราลิเวอร์พูลก็เอาชนะสเปอร์ไปได้ สี่ประตูต่อศูนย์ เข้าไปชิงกับนิวคาสเซิลนะครับ วันนี้ครับจะเป็นคู่ไหนไปไม่ได้เลยนะครับศึกดาร์บี้แมตช์แห่งสเปนศึกร่วมเมืองมาดริดศึกแห่งศักดิ์ศรี แล้วแต่คุณจะนิยามคู่นี้เลยละกัน เพราะคุณภาพของเกมนี้มัน ห้า ดาวจริงๆเรอัลมาดริดครับทีมอันดับหนึ่งบนตารางวันนี้เปิดเบอร์นาบิวต้อนรับทีมร่วมเมือง ปัญหาที่เหมือนจะได้รับการแก้ไขเนี่ยกลับมาวนลูปอีกครั้งนะครับสำหรับเจ้าบ้านดราม่าวินิซิอุสที่โมดริชและเพื่อนต่อว่าในเกมล่าสุดเนี่ยบ่งบอกว่าปัญหามันยังไม่คลี่คลาย แถมผลงานตอนไม่มีวินิซิอุสเนี่ยก็เรียกว่าชนะล้วนๆนะครับความไหลลื่นของเกมรุก ฟอร์มการเล่นของเอ็มบัปเป้จูดและโรดิโก้เนี่ยตอนไม่มีวินิซิอุสเนี่ยมันดีจริงๆนะครับ ปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องของฝีมือครับทุกคนแต่มันคือทัศนคติของวินิซิอุสและการจัดทัพของอันเช่ ปัญหาในแนวรับยังคงต้องกุมขมับเหมือนเดิมรูดิเกอร์อาราบา มิลิเตา คามาวิงกา คาวาคานเรียกว่าตัวหลักครบชุดเลยนะครับที่มีอาการบาดเจ็บ ฝั่งทางด้านทีมเยือนอันดับสองบนตาราง ยี่สิบ เกมพ่ายแพ้เป็นแค่นัดเดียวบ่งบอกคุณภาพและฟอร์มการเล่นของทัพตามหมีได้อย่างดี นัดนี้ต้องเช็คอาการป่วยของลิโกเม่นะครับและร่างกายของเลอมาว่าจะผ่านความฟิตไหม ส่วนเนอร์มานนั้นติดโทษแบนไม่ได้ลงนัดนี้แน่นอนนะครับพร้อมกับเจ้าแมงมุมเนี่ยวันนี้จะประสานงานกับกีดมันเพื่อทวงจ่าฝูงคืน รูปเกมครับมาดริดเล่นในบ้านแข็งแกร่งพ่ายแพ้ให้กับบาร์เซโลนาเพียงแค่นัดเดียวนอกนั้นเก็บเรียบนะครับเจอกับแอตมาดริดวันนี้ที่เกมเยือนเนี่ยถือว่าพอไว้ใจได้พ่ายแพ้ไปสองครั้งครับนอกนั้นเรียกว่ามีแต้มปัญหาของเรอัลมาดริดยังไม่มีแนวโน้มที่จะแก้ไขได้ กับน้ำหนักแบบนี้เกมออกสามหน้าได้แบบนี้ ขอเชียร์แอตมาดริดดีกว่าครับลุ้นเสมอครับดีไม่ดีเนี่ยอาจจะบุกไปยัดเยียดความพ่ายแพ้เป็นนัดที่สองในบ้านให้กับเรอัลมาดริดก็ได้ ทีมเยือนไม่แพ้แน่นอนครับและคู่นี้คือห้ากำปั้นของต้น สี่สามสาม